ฮัลโหล สวัสดีครับ ยิมมี่นะครับ สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่เขาทริปเขาช้างเผือกนะครับนั่นคือเส้นทางที่ผมต้องเดินไต่ไปบนไหล่เขาฮะ ตกฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็โอเคครับ มารับศพกันด้วยแล้วกัน <laughs> ครับผมสนุกมากครับทริปนี้ แต่คณะของผมยังมาไม่ถึงไหนกันเลย ได้ข่าวยิมมี่ฟิตไปหน่อย <laughs> ไม่ใช่หรอกครับ คือผมมีคติว่าถ้าเกิดเดินป่าหรือว่าเดินเขาในระยะทางไกลๆเงี้ย เราต้อง พักเขาเรียกว่าไงพักให้น้อยอะฮะ แล้วเดินให้ถึง เพราะว่าถ้าเครื่องร้อนแล้วเนี่ยถ้าพักนะเครื่องมันก็จะลง เราก็จะเหนื่อยหนักกว่าเก่าฮะ รีบเดินนี่คือวิวโดยรอบนะฮะ ไม่รู้หรือเปล่าว่าในกล้องมันจะมืดไหมแต่ตรงนี้น่ากลัวมากครับ ตกไปนี่ไม่เหลือเลย สุดยอดครับผมที่เขาช้างเผือกที่กาญจนบุรี คือแดดร้อนนะครับ แต่ว่า อากาศเย็นมากครับผม เราจะเดินขึ้นไปนะฮะ อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของผมก็ได้นะ <laughs> โอเค เจอกันข้างบนครับ บ๊ายบาย